ความรักครั้งใหม่ของคุณนะครับจะสมหวังดีหรือไม่เดี๋ยวเรามาตอบดูกันนะครับว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้างเนาะก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya หรือ Boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับเรามาดูกันก่อนว่าคุณคิดอะไรยังไงกับความรู้สึกครั้งนี้กันบ้างนะครับถ้าตรงถ้าใช่ไปต่อได้เลยเนาะถ้าไม่ตรงไม่ใช่อาจจะยังไม่ใช่ดวงของคุณนะครับ ไพ่ใบแรกคือเป็นไพ่ The Magician ไพ่ The Sun ไพ่สองถ้วย ไพ่ The Empress แล้วก็เป็นไพ่ Strength อิทธิพลใต้สำรับนะครับเป็นไพ่หนึ่งถ้วยโอเคครับไพ่ขึ้นมาค่อนข้างดีหมดเลยนะไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าความรู้สึกของตัวคุณเองนะครับอาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขความสมหวังความชื่นมื่นความเป็น soulmate กันเป็น twin flame นะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์อยากจะได้รับความสุขความสมหวังการดูแลการ take care การเอาใจใส่กับกันและกันให้มากขึ้นกว่านี้นะครับกับความสัมพันธ์อยากจะให้ความรักครั้งใหม่เนี่ยมันเป็นในทิศทางที่ดีสื่อสารกันเข้าใจพูดกันเคลียร์พูดกันชัดพูดกันแบบในลักษณะที่ว่าเหมือนกับให้เกียรติกันและกันมากขึ้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างคาดหวังกับในเรื่องของความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์บางคนอาจจะวางแผนในลักษณะที่ว่าคนใหม่เนี่ยอยากได้ในลักษณะที่ว่าคนที่ได้แล้วแบบอยากจะเป็นแบบคนที่ดีอ่ะถ้าเป็นผู้ชายก็อยากได้แบบคนที่เป็นแม่ของลูกส่วนคนผู้หญิงก็อยากได้คนที่เป็นพ่อของลูกอะไรประมาณนี้นะครับค่อนข้างคาดหวังกับความสัมพันธ์จนถึงขั้นงานแต่งงานวิวาห์สมรสต่างๆนะครับแล้วก็อาจจะอยากให้การแบบตอบโจทย์กับกันและกันการเข้าใจการดูแลการเอาใจใส่การเป็นครอบครัวที่ดีต่อกันนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าให้เขาปรับหรือเปลี่ยนอะไรกับเพื่อตัวเราเองบ้างเพราะว่าเราอาจจะแบบเคยผ่านประสบการณ์เลวร้ายความรู้สึกสิ่งต่างๆที่อาจจะดูไม่ค่อยตอบโจทย์ในอนาคตข้างหน้าแต่ดูเหมือนกับว่าคุณค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่ามีแรงปรารถนานะครับกับในเรื่องของความสัมพันธ์ค่อนข้างดีแบบมากๆเลยเนาะประมาณนี้นะครับ แต่การการที่คุณรู้สึกหรือว่าการที่คุณแบบมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้นะครับถ้ามันมากเกินไปอยากจะบอกนิดนึงแนะนำว่าตัวคุณเองอาจจะต้องลด passion ในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านี้ลงไปบ้างเพราะว่าการที่เราเจอหรือการที่เราอยากจะมีในสิ่งที่คุณต้องการนะครับคิดได้แต่มันเป็นจริงได้ยากเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์หรือเขาอาจจะไม่ได้เกิดมาเพื่อคุณคนเดียวมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นอาจจะต้องลด passion ลงมาบ้างกับความรู้สึกนะครับอาจจะทำให้ทุกอย่างโอเคกว่านี้ทีนี้เรามาดูกันแล้วคุณจะมีโอกาสนะครับเจอคนที่คุณต้องการแบบนั้นหรือเปล่านะ ขอไพ่ให้กับชาว คนที่มาดูนี้ด้วยนะครับว่ารักครั้งใหม่ของคุณจะสมหวังแล้วก็ดีกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ เป็นไพ่ The Star แล้วก็เป็นไพ่ Eight of Pentacles สิบไม้ ราชินีถือดาบ แล้วก็เป็นไพ่ราชินีถือถ้วย อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The World ไพ่บ่งบอกถึงสถานการณ์นะครับว่าสิ่งที่คุณคิดมาเมื่อกี้เนี่ย ขอให้คุณนะครับพยายามปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกแบบที่ผมบอกจริงๆด้วย มีไพ่ The World แล้วก็เป็นไพ่ The Star สองใบเนี่ยเป็นไพ่ของการปลดปล่อยปล่อยวางกับความรู้สึก อย่าคาดหวังจนเกินไป คนอนาคตนะครับ มันอาจจะไม่ใช่คนที่ตอบโจทย์คุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดหรอก เพราะมันมีไพ่ Ten of Wands บางทีแล้วอ่ะปัญหาอุปสรรคที่คุณเจอ มันก็อาจจะยังมีอยู่บ้าง แต่อย่างน้อยคุณก็อาจจะเจอคนที่ดี คนที่เหมือนกับว่าคนที่ใช่หรือคนที่สามารถที่จะเห็นคุณค่าของคุณได้ เพียงแต่บางทีคุณก็ต้องรู้จักที่จะต้องเหมือนกับว่าเหมือนกับไม่เลือกปฏิบัตินะครับ ใครที่เข้ามาคุณก็ต้องปฏิบัติเหมือนกันนะแล้วคุณก็อาจจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ เพราะว่าอะไรครับ การที่คุณเลือกปฏิบัติเอาแต่สิ่งที่คุณชอบ สิ่งที่คุณอยากได้อะบางทีแล้วมันอาจจะไม่ได้แบบง่ายๆอย่างที่คุณต้องการนะ คุณต้องอาจจะแบบเปิดใจอะนะครับ แล้วก็ต้องดูบ้าง เพราะบางทีแล้วอะการที่เราเลือกตั้งแต่แรกอะมันอาจจะผิดหรือถูกตั้งแต่แรก เพราะว่าเหมือนกับที่เขาชอบบอกว่าเวลาเราติดกระดุมผิดเม็ดแรกอะเม็ดถัดไปนะครับ มันจะผิดไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยคุณต้องกล้าที่จะต้องแบบ รื้อทั้งหมดนะครับ คือก็คือปลดกระดุมออกทั้งหมดแล้วเริ่มต้นใหม่ซะนะครับ mindset ที่ถูกต้องคือคุณต้องไม่คาดหวังกับสิ่งที่คุณกำลังจะเจอ เพราะถ้าเกิดคุณคาดหวังนะรับรองคุณเหนื่อยแน่นอนนะ ถ้าเกิดคุณอยากได้คนที่เขาเห็นคุณค่าของคุณ คุณก็ต้องเลือกคนที่เขาเห็นคุณค่าของคุณด้วยนะครับ แล้วก็อะไรที่เป็น negative อะไรที่มันเป็น mindset ที่เคยติดลบมาในอดีตปล่อยวางมันไป อย่าเก็บกักมันไว้นะครับ แล้วก็อย่าเอามันมาด้วย เพราะไม่งั้นคุณก็จะเจอกับคนที่เป็นพลังงานที่ดึงลบออกมาใส่กันเหมือนกัน ถ้าคุณอยากได้คนที่เป็นพลังงานบวก แล้วก็คนที่ดีสำหรับตัวคุณ คุณก็ต้องเลือกคนที่ดีสำหรับตัวของเขานะครับ ก็โอเค พยายามปฏิบัติในสิ่งที่ทำเลือกในสิ่งคนที่ชอบ คนที่ใช่ แล้วจะมีคนเข้ามาหาตัวคุณสำหรับใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรับพิมพ์คำพยากรณ์นี้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ